เริ่มถอดก่อนนะครับ เริ่มแล้ว ไลฟ์สดไม่ใช่ถ่ายทอดจริงนะครับ ล้อหลังผมจะเปลี่ยนเป็นของ Aspira นะครับ ขนาดยางเบอร์110 80 14นะครับ ใส่ยางหลังคลิกนะครับ ขนาดยางเดิมอยู่ที่180 14นะครับ ผม up size ขึ้นมา110พอนะครับ ไม่ให้หนักมากเกินไป แต่รู้สึกมันจะ up ได้ประมาณถึง120นะฮะตัวนี้น่าจะได้นะ แต่ผมหายางไม่ได้ เอา110ก็พอละ120เดี๋ยวกลัวจะไปติดไอ้ตรงพลาสติกนั่นเห็นไหม นะครับเราไม่เอา110ก็พอละพอดีลงตัวเป๊ะเลย พอแล้วนะครับ อันนี้คุณลุงอยู่ถนนแก้วเงินทองนะครับที่ปั๊มบางจากแก้วเงินทองนะครับ
ได้ครับแป๊บนึงครับ เปิดตัวให้ลูกค้าแป๊บ
เลยครับ ยางใส่เข้าไปที่ล้อแล้วนะครับขึ้นเงาแวบสวยงามมากกลมบล็อกสวยมากเห็นไหมฮะ ไม่เสียรูปด้วยนี่ยังไม่เติมลมนะครับเดี๋ยวดูนะครับเราจะมาเติมลมกันละคุณลุงเติมเลยครับ เราถ่ายทำสดนะครับไม่ต้องกลัวครับ รถมา10,000 กว่าโลผมจับเปลี่ยนยางนะครับ ดูนะปุ๊กปุ๊กปุ๊กอันนี้ Aspira Primo นะครับขนาดยาง110 80 14นะครับ
จับไปนิดนึง
up size ได้เลยนะครับ
นิดนึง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 
สวยเลยฮะ เข้าโค้งมันแน่นอนครับ เห็นไหม
ขึ้นขอบแล้ว
ขึ้นขอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใส่ขอบ
เรามาดูยางเดิมกันนะครับต่างกันเลยเห็นไหม เห็นความต่างไหม เล็กกว่าเยอะเลยครับนะครับ
เข้าโค้งไว้
อันนี้เข้าโค้งได้สนุกกว่าเดิมมาเยอะเลยครับต้อง Aspira ครับ Primo นะครับเดี๋ยวเราตอนใส่เข้าไปอีกทีนึงแล้วเรามาดูกัน เราไล่ลมแล้วทีนี้ โอ้สวยเลยนี่ up size นะสวยเลยครับเนี่ย รถแรงต้องคู่กับยางดีนะผมบอกก่อน ลายยางสวยมากนะครับ อันนี้ตรงปั๊มบางจากแก้วเงินทองนะครับ ติดต่อได้ที่นี่นะครับคุณลุงชื่ออะไรนะ
สมควร
คุณสมควรนะครับคุณลุงสมควรมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็พวกยางแม็กซิ่งนะฮะ DR5 ก็มีนะครับ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ครับทุกคนเข้ามาเป่าให้หมดนะครับ
กระเป๋าข้างในเนี่ยนะเป่าในเครื่องมันนะ ทำให้เรียบร้อยนะครับ พอแล้วพอแล้วลูก ยางแอสพิล่านะครับขนาด110 80 14นะครับ เป็นรุ่นแอสพิล่าพีโมนะครับ เห็นไหมฮะไม่ติดนะครับลงตัวเป๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เข้าไม่สุดนะครับ ยังไม่สุดลุงยังไม่เข้าฟันมัน เห็นไหมครับห่างเยอะเลยไหมครับ แอสพิโมมาเพื่อคลิก150โดยตรงเลยนะครับ120มันหนักไปนะครับผมบอกเอา110เนี่ยกำลังดีครับ ความเร็วปลายไม่ตกด้วยนะฮะเวลาใส่ยางใหญ่นะฮะจำไว้ อ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วนะครับ อ่ะผมจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสนใจติดต่อได้ที่ 0894564560 ยางแอสพิล่านะครับแล้วก็ยางแม็กซิ่งนะครับ
ครับนี่ใส่นี้ด้วย
0894564560 เห็นไหมเต็มซุ้มเลยนะครับพอดีเป๊ะเลย เนี่ยไม่ติดด้วยนะครับ ของแอสพิล่าไม่ติดซุ้มนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ 0894564560 นะครับ หรือมาติดต่อได้ที่ปั๊มบางจากถนนแก้วเงินทองได้นะครับ ช่างผู้ชำนาญงานนะครับ ประกอบแล้วครับตอนนี้จะสบแล้ว เก็บรายละเอียดทุกชิ้นนะครับ อย่าทำน็อตผมเหลือก็พอลุงเฮ้ย นี่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เหลือแล้วดีจะได้ขายเป็นกิโล
อันนี้คลิก150ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้โฉม2000ปี19นะฮะ สีเทานะครับ ทำงานติดตั้งยางแอสพิล่านะครับ หลังจาก ใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบนะครับก่อนจบมันจะเต็มเสมอขอบนี่พอดีเป๊ะเลยนะฮะเท่ากับขนาด แล้วรูปทรงยางจะออกมาสวยมาก ในการเทโค้งเข้าโค้งนี่แน่นอนไม่มีดิ้นหลุดแน่นอนครับผม เห็นไหมฮะมันจะเสมอขอบนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะฮะอันนี้คุณลุงเลยนะครับ
สมควรครับ
คุณลุงสมควรนะครับ
ครับ
ปั๊มบางจากแก้วเงินทองนะครับ มีจำหน่ายนะครับ จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะสนใจสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 0894564560 ขอบคุณครับ สวยไหมครับ หลังจากใส่เสร็จนะครับ รีวิวอีกรอบหนึ่ง นี่ผมไม่ได้ทาน้ำยาเท่านั้นนะครับ ยางไม่ได้ดูที่ความสวยนะดูที่ความทนทานการเกาะถนนของมันแล้วก็เสมอขอบตรงนี้พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ สวยไหม นะครับสวยมาก เริ่มถอดก่อนนะครับ เริ่มแล้ว ไลฟ์สดไม่ใช่ถ่ายทอดจริงนะครับ ล้อหลังผมจะเปลี่ยนเป็นของ Aspira นะครับ ขนาดยางเบอร์110 80 14นะครับ ใส่ยางหลังคลิกนะครับ ขนาดยางเดิมอยู่ที่180 14นะครับ ผม up size ขึ้นมา110พอนะครับ ไม่ให้หนักมากเกินไป แต่รู้สึกมันจะ up ได้ประมาณถึง120นะฮะตัวนี้น่าจะได้นะ แต่ผมหายางไม่ได้ เอา110ก็พอละ120เดี๋ยวกลัวจะไปติดไอ้ตรงพลาสติกนั่นเห็นไหม นะครับเราไม่เอา110ก็พอละพอดีลงตัวเป๊ะเลย พอแล้วนะครับ อันนี้คุณลุงอยู่ถนนแก้วเงินทองนะครับที่ปั๊มบางจากแก้วเงินทองนะครับ
ได้ครับแป๊บนึงครับ เติมลมให้ลูกค้าแป๊บ
เลยครับ ยางใส่เข้าไปที่ล้อแล้วนะครับขึ้นเงาแวบสวยงามมากกลมบล็อกสวยมากเห็นไหมฮะ ไม่เสียรูปด้วยนี่ยังไม่เติมลมนะครับเดี๋ยวดูนะครับเราจะมาเติมลมกันละอ่ะคุณลุงเติมเลยครับ เราถ่ายทำสดนะครับไม่ต้องกลัวครับ รถมา10,000 กว่าโลผมจับเปลี่ยนยางนะครับ นี่ดูนะปุ๊กปุ๊กปุ๊กอันนี้ Aspira Primo นะครับขนาดยาง110 80 14นะครับ
จับไว้นิดนึง
up size ได้เลยนะครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
สวยเลยฮะ เข้าโค้งมันแน่นอนครับ เห็นไหม
ขึ้นขอบแล้ว
ขึ้นขอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูยางเดิมกันนะครับต่างกันเลยเห็นไหม เห็นความต่างไหม เล็กกว่าเยอะเลยครับนะครับ
เยอะเข้าโค้งไว้ที่
อันนี้เข้าโค้งได้สนุกกว่าเดิมมาเยอะเลยครับต้อง Aspira ครับ Primo นะครับเดี๋ยวเราตอนใส่เข้าไปอีกทีนึงแล้วเรามาดูกัน เราไล่ลมมาทีนี้ โอ้สวยเลยนี่ up size นะสวยเลยครับเนี่ย รถแรงต้องคู่กับยางดีนะผมบอกก่อน ลายยางสวยมากนะครับ อันนี้ตรงปั๊มบางจากแก้วเงินทองนะครับ ติดต่อได้ที่นี่นะครับคุณลุงชื่ออะไรนะ
สมควร
คุณสมควรนะครับคุณลุงสมควรมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็พวกยางแม็กซิ่งนะฮะ DR5 ก็มีนะครับ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ครับทุกคนเข้ามาเป่าให้หมดนะครับ
กระเป๋าข้างในเนี่ยนะเป่าในเครื่องมันนะ ทำให้เรียบร้อยนะครับ พอแล้วพอแล้วเลย ยางแอสพิล่านะครับขนาด110 80 14นะครับ เป็นรุ่นแอสพิล่าพีโมนะครับ ตรงนี้ไม่ติดนะครับลงตัวเป๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เข้าไม่สุดนะครับ ยังไม่สุดลุงยังไม่เข้าฟันมัน เห็นไหมครับห่างเยอะเลยไหมครับ แอสพิโมมาเพื่อคลิก150โดยตรงเลยนะครับ120มันหนักไปนะครับผมบอกเอา110เนี่ยกำลังดีครับ ความเร็วปลายไม่ตกด้วยนะฮะเวลาใส่ยางใหญ่ฮะจำไว้ อ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วนะครับ อ่ะผมจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสนใจติดต่อได้ที่ 0894564560 ยางแอสพิล่านะครับแล้วก็ยางแม็กซิ่งนะครับ
ครับนี่ใส่นี้ด้วย
0894564560 เห็นไหมเต็มซุ้มเลยนะครับพอดีเป๊ะเลย เนี่ยไม่ติดด้วยนะครับ ของแอสพิล่าไม่ติดซุ้มนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ 0894564560 นะครับ หรือมาติดต่อได้ที่ปั๊มบางจากถนนแก้วเงินทองได้นะครับ ช่างผู้ชำนาญงานนะครับ ประกอบแล้วครับตอนนี้จะสบแล้ว เก็บรายละเอียดทุกชิ้นนะครับ อย่าทำน็อตผมเหลือก็พอลุงเฮ้ย นี่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เหลือแล้วดีจะได้ขายเป็นกิโล
อันนี้คลิก150ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้โฉม2000 ปี19นะฮะ สีเทานะครับ ทำงานติดตั้งยางแอสพิล่านะครับ หลังจาก ใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกรอบนะครับก่อนจบมันจะเต็มเสมอขอบนี่พอดีเป๊ะเลยนะฮะเท่ากับขนาด แล้วรูปทรงยางจะออกมาสวยมาก ในการเทโค้งเข้าโค้งนี่แน่นอนไม่มีดิ้นหลุดแน่นอนครับผม เห็นไหมฮะมันจะเสมอขอบนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะฮะอันนี้คุณลุงเลยนะครับ
สมควรครับ
คุณลุงสมควรนะครับ
ครับ
ปั๊มบางจากแก้วเงินทองนะครับ มีจำหน่ายนะครับ จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 0894564560 ขอบคุณครับ สวยไหมครับ หลังจากใส่เสร็จนะครับ รีวิวอีกรอบหนึ่ง นี่ผมไม่ได้ทาน้ำยาเท่านั้นนะครับ ยางไม่ได้ดูที่ความสวยนะดูที่ความทนทานการเกาะถนนของมันแล้วก็เสมอขอบตรงนี้พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ สวยไหม นะครับสวยมาก โอเคหลังจากเมื่อวานเรา เปลี่ยนยางหลังเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เรามาใส่ยางหน้าเป็นของ Maxing นะครับ 90 90 14 นะครับดูครับ เดี๋ยวช่างวันนะครับปกปิดหน้านะครับ ยางยังสวยๆนะครับผมไม่เอานะฮะของเดิมติดรถลื่นครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Maxing นะครับขนาด 90 90 14 นะครับ สนใจยางติดต่อได้ที่หมายเลข 0894564560 นะครับ เดี๋ยวรอมาดูตอนทำเสร็จนะครับ ไปเสร็จแล้วนะครับเราจะขึ้นยางเห็นไหม ปูดแหละ อันนี้ของ Maxing นะครับรุ่น DR5 นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับยังรอครับยังรอ DR5 นะครับ Maxing สนใจติดต่อได้ที่ 0894564560 นะครับ ลงตัวเป๊ะไม่ติดนะครับ 90 90 14 รถมันแรงก็150เรื่องใส่ล้อใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อสมรรถนะความเร็วสูงนะครับ ที่คุณขับรถแล้วความเร็วสูงแล้วบอกล่อนล่อนล่อนเนี่ยคุณต้องดูยางนะครับว่าคุณใช้ยางยี่ห้ออะไรด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
ของร้านไหนครับ
ต่อด้วยการ ตรวจสภาพชามแล้วก็สายพานเม็ดนะครับ หลังจากติดตั้งล้อเสร็จแล้ว โดยช่างวันนะครับ ติดต่อสอบถามช่างวันได้ที่หมายเลขเบอร์อะไรพี่วัน เอาดิ เร็ว
083 ครับ
083
669
669
4890
4890 อยู่ตรงริมทางรถไฟนะฮะเข้ามาจากถนนจรัญนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาอยู่ขวามือนะครับ ช่างวันเซอร์วิสนะครับ เขาเน้น Honda ครับสำนักนี้ เรียบร้อยนะครับ คันนี้วิ่งมาอยู่10,000ตีไป12,000 โลนะครับสภาพภายในดูนะครับแค่ทำความสะอาดพออายุใช้งานสายพานได้ประมาณ 25,000 นะครับเนี่ยเห็นไหม ยังใหม่อยู่แค่เป่าๆก็พอละนะครับไม่ต้องไปทำมันมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบเก็บแล้วครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับเรามาชมกัน คลิก125ใส่ยางแม็กซิ่ง VR5